สวัสดีครับ ผมฮัลโลมาโช ฮัลโลมาโชผู้แข็งแรง บึกบึน ล่ำบึก มาพบกับน้องๆอีกครั้งแล้ว น้องๆครับ เห็นฮาโรมาโชแข็งแรงแบบนี้ แต่ฮัลโลมาโชก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญ เรื่องป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ และการเจ็บป่วยด้วยนะน้องๆ การเจ็บป่วยก็คือ ความรู้สึกไม่สบาย เพราะโรคต่างๆ เช่น อาการปวดศีรษะหรือปวดท้อง ส่วนคำว่าโรค หมายถึงความผิดปกติของร่างกายหรือจิตใจ ซึ่งจะแสดงออกในอาการเจ็บป่วยต่างๆนะครับน้องๆ ยังมีอีกคำที่สำคัญนะครับ ก็คำว่าการป้องกันโรค คำนี้หมายถึงการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากความผิดปกติของร่างกาย หรือจิตใจไงล่ะน้องๆ คราวนี้ล่ะฮัลโลมาโชจะมาบอกโรคให้น้องๆรู้จัก โรคที่จะพูดถึงก่อนก็คือ โรคไข้หวัด เกิดจากเวลาที่น้องๆ ตากแดด ตากฝน และได้รับเชื้อไวรัส โดยการหายใจเข้าไป ตอนที่ร่างกายอ่อนแอ ถ้าน้องๆเป็นไข้หวัด น้องก็จะมีอาการตัวร้อน ไอ จาม เจ็บคอ คัดจมูก และมีน้ำมูกไหล วิธีป้องกันก็คือ น้องๆต้องรักษาร่างกายให้อบอุ่น ไม่ควรตากแดดหรือฝนต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ จะได้แข็งแรงแบบฮาโรมาโชไงล่ะ อย่าลืมปิดปากและจมูก ตอนไอหรือจามด้วยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าโรคต่อไปนี้ที่พี่ฮัลโลมาโชพูดถึง น้องๆที่ไม่ชอบอาบน้ำต้องสะดุ้งแน่นอน นั่นก็คือ โรคผิวหนัง เริ่มจากหิด หิดเกิดจากตัวหิดนะครับน้องๆ เป็นตุ่มเล็กๆ ใสๆ ที่มักขึ้นตามง่ามนิ้วมือ นิ้วเท้า ขา รักแร้ และที่ขาหนีบ เวลาเป็นจะคันมากเลยนะน้องๆ โรคผิวหนังอีกชนิดคือ กลาก โอ้ น้องๆต้องระวังนะครับ เพราะกลากเป็นโรคที่ติดต่อทางผิวหนัง ถ้าใช้เสื้อผ้า รองเท้า ถุงเท้ากับคนอื่นที่เป็นกลากก็จะติดโรคนี้นะครับ รวมทั้งการสวมเสื้อผ้าสกปรกสกปรกและเปียกชื้นนานๆ ก็อาจทำให้เป็นโรคนี้ได้ ฟังฮัลโลมาโชนะครับน้องๆ กลากจะเป็นตุ่มเล็กๆ สีแดง ขึ้นเป็นวงกลม และมีน้ำเหลือง โอ้ น่ากลัวจริงๆ เวลาเป็นกากเนี่ยจะทำให้คันอีกต่างหากนะน้องๆ โรคผิวหนังที่ฮัลโลมาโชจะบอกเป็นโรคสุดท้าย ก็คือโรคเกลื้อนครับน้องๆ โรคนี้เกิดจากผิวหนังสกปรก สวมเสื้อผ้าที่ไม่สะอาด และใส่เสื้อผ้าร่วมกับผู้อื่น น้องๆครับ เกลื้อนเนี่ยจะเป็นดวงขาวๆ โอ้โอ้โอ้เกลื้อนจะขยายขยายขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้รับการรักษา วิธีป้องกันง่ายแสนง่าย ถ้าทำตามไม่เป็นทั้งหิด กลาก และเกลื้อนแน่นอน นั่นก็คือ อาบน้ำและฟอกสบู่ให้สะอาด อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง และน้องๆ ก็ต้องไม่ใส่เสื้อผ้าร่วมกับคนอื่น ต้องรักษาเสื้อผ้าให้สะอาดอยู่เสมอด้วยนะครับน้องๆ น้องๆของฮัลโลมาโชทำได้อยู่แล้ว รักษาสุขภาพนะครับน้องๆทุกๆคน สวัสดีครับ